点他，就一个0.500，说了，ไอ้ไข่来，那马来西亚来，又加多，记三个人一起点，
可以啊。
就想
จากในพิธีได้จุดเทียนนำฤกษ์แล้วนะครับ
不多，我点
โดยได้ทุกคนพนมมือขึ้น
对啊，就玩这个人通通靠这个蜡烛。啊，好了，通通是代表你们三个人的福气。
มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังปันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังปันเต วิสุงวิสุงรัตน
สัมพุทเท
ไม่ต้องรีบได้เลยไม่ต้องรีบ
วันนี้ศาลเจ้า มูลนิธิปฏิบัติธรรมพระโพธิสัตว์กวนอิม มีชาวมาเลเซีย ปีนังเขามาขอ บุญให้พระสวด เพื่อจะเสริมวาสนาของเขา แล้วก็ฉลองไอ้ไข่ ที่จากสงขลาร้านบุญมาพาณิชย์ เอามาที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมหน้าที่นี่ให้ชาวสงขลา ทุกคนให้รวยกันทั้งหมดเชิญประชาชนทุกคนมาที่ศาลเจ้าแม่กวนอิม ให้มาไหว้ไอ้ไข่สมปรารถนา แล้วก็ไอ้ไข่สมปรารถนา ก็ ให้พรทุกอย่างสมปรารถนาทุกอย่างเลย เที่ยวนี้ก็มีคนถูก3 ตัว 2 ตัว แล้วก็งวดก่อนเขาถูกรางวัลที่1แล้ว แล้วก็ขอให้ทุกคนมารับบุญจากไอ้ไข่ให้รวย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  สงขลา เตรียมบุญมาพาณิชย์ ไอ้ไข่ สมปรารถนา คือสุโขทัยเขี้ยวลาย ลายเก้าสงขลา สงขลาหู้ ต่อว่าไก่เตรียม เดี๋ยวจุเขี้ยวลายจีส่ง เสียงสว กวางอิมโพสักปุงหำนั่งคือไปไปแล้วหกต่อชายเฮงเฮง หำนางลายไปไปแล้วเต็กชายเต็กหลีเซ็งลี่โฮ